ต้องบอกเลยครับ ในปี สอง ปีนี้นะครับ สโคปส่องเป้าตัวกระทัดรัดเนี่ยนะครับ เป็น เทรนด์ที่มาแรงมากครับ ไปดูเลยครับ ไม่ว่าผู้ผลิตสโคปส่องเป้า สโคปดูนกนะครับ ไม่ว่าชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Swarovski Kowa นะครับ หรือว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะออกสโคปกระทัดรัดนะครับ หน้าเลนส์เนี่ยประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรหน้าเลนส์วัตถุ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อัตราขยายเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ประมาณ สิบ เท่ากว่าๆจนไปถึง สามสิบ เท่ากว่าๆนะครับออกมา ก็ Vortex ก็ ไม่ยอมตกเทรนด์ครับ Vortex ก็ออกเจ้า Viper เอช ดี นะครับ อัตราขยายเนี่ย สิบเอ็ด เท่าถึง สามสิบสาม เท่า หน้าเลนส์วัตถุ ห้าสิบ มิลเนี่ยออกมา ให้ เป็นตัวเลือกกับ ท่านที่ที่ชอบชื่นชอบสโคปแนวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับ การออกแบบสโคปแนวนี้ เขาจะออกแบบสโคปให้ลักษณะของเป็นสโคปที่ไว้ติดเป้ครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอาขาทรายไปนะครับ ถ้าเราเอาติดเป้ไปนะครับ แต่ว่าต้องการดูอะไรว่ารายละเอียดของเอ่อ เป้าหมายที่มันไกลนะ แต่ว่าดูได้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย ก็จะใช้สโคปพวกนี้ครับ แล้วก็ไปเราไปพาดกับเป้หรือพาดกับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ส่องดู มาตราขยายเนี่ยก็คือจะทำตั้งแต่ประมาณสักสิบเท่านิดๆนะครับ ก็คือกล่าวคือเราใช้มือถือเอาเนี่ยครับ อัตราขยายประมาณสิบเอ็ดเท่าเนี่ยนะครับ การส่องเนี่ยก็ยังรับได้มือนิ่งๆเนี่ยก็ยังเห็นวัตถุชัดเจน แล้วถ้าเรามีนะครับมีอะไรที่เราพาดได้มั่นคงเนี่ยนะครับ ด้วยอัตราขยาย สามสิบสาม เท่าเนี่ย มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยไม่สั่นไหว แต่แน่นอนครับ วันนี้เรามาส่องเป้าเราก็เอามาเอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ ก็ขาตั้งกล้องวันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องของ เค เอ็น เอฟ Concept นะครับ ซึ่ง เทรนด์อีกอันหนึ่งที่นิยมกันมากก็คือ ตัว mounting ของ ขาตั้งกล้องเนี่ยครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจะชอบใช้เพลทที่เราเรียกว่า Arca Swiss นะครับผมนะครับ กล่าวคือความตรงนี้แทนที่เราจะต้องไปหาซื้อมีเพลทขาตั้งกล้องนะครับ จริงๆ อันนี้ขาตั้งกล้องนี้เขาก็มีเพลทมาให้ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเมาส์ Arca เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องสังเกตไหมครับ ผมไม่ต้องติดเพลทเลยนะครับผม ตอนนี้เขาเซาะร่องมาเรียบร้อย ผมเสียบเข้าไปในขาตั้งกล้องที่เป็น Arca ปุ๊บนะครับ ล็อก นะจบเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องมี plate ขาตั้งกล้อง เดี๋ยวติด ติดกล้องไปทำ plate หายเลยครับ ตัวนี้นี่ใช้งานจบแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสะดวกพอสมควรแล้วครับ เจ้า Vortex Viper เอช ดี นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นตัวระดับกลางครับ เราเอาง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่าของ Vortex ครับ ซีรีส์เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ Crossfire ซีรีส์ Viper เอช ดี เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์กลางๆนะครับ ก็คือคุณภาพดีขึ้นมาราคาอยู่กลางๆ แล้วก็ซีรีส์ตัวท็อปๆเลยเนี่ยเลนส์คุณภาพสูงก็จะเป็นรุ่นเลเซอร์นะครับ อันนี้เนี่ยก็ ออกมาก็คือเป็นราคาส่วนราคาก็เรียกว่าจับต้องได้ครับ ก็ ไม่ไม่ถูกเท่ากับรุ่น Crossfire นะครับ แต่ก็จับต้องได้แล้วก็เลนส์ก็คุณภาพดีนะครับผม แล้วก็ที่ผมชอบก็คือปุ่มเนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบสองอันนะครับ มีหมุนหยาบหมุนละเอียดนะครับ ตัวนี้หมุนละเอียดก็ตัวนี้ก็จะหมุนช้า มีฟันเฟืองให้เรียบร้อยนะครับ มีทั้งแบบที่เป็นคอตรง straight eye แล้วก็เป็นแบบเป็น angle คอเอียงมีให้เลือกครับผม ส่วนคุณภาพเลนส์เนี่ยลองส่องดูแล้วผมว่า ใช้ได้เลยครับ ดูเป้าวันนี้ดูเป้าที่ แปดร้อย เมตรนี่เห็นชัดเจน เดี๋ยวผมจะลองพยายามบันทึก ใช้เอาสมาร์ทโฟนต่อตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็ลองบันทึกภาพให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ สำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ สโคปตัวจิ๋วๆนะครับ เอาไว้ติดเป้นะครับ หรือจะเอามาเป็นกีฬายิงปืนเนี่ยนะครับ ผมว่าระยะ ร้อยสองร้อย เมตรเนี่ยดูเป้าได้อย่างชัดเจนขานขานขานตำแหน่งกระสุนได้นะครับเอ่อ ถ้า สี่ร้อย แปดร้อย อาจจะต้องเป็นพวกยิงเพลทเหล็กขานว่าโดนไม่โดนเฉยๆ Impact บ้างนะครับ หรือว่า ดูนกตอนที่แสงค่อนข้างเยอะอย่างนกน้ำดูนกอะไรที่กลางวันนะครับ เจ้า Vortex Viper เอช ดี ครับ เป็นตัวหนึ่งที่ ท่านไม่ควรจะพลาดในการเข้ามาทดสอบครับ ก่อนตัดสินใจ ขอบคุณครับผม